คลิปนี้จะมาป้ายยากันแดด Daily Use ที่ใช้ได้ทุกวันไม่กวนเมคอัพเลย
นี่คือ อัมเฮิร์บ ไบโอ บูสเตอร์ สกิน ไบรท์เทนนิ่ง ซันเซรั่ม SPF 50+ PA 4+
กันแดดที่ใช้คุมมันบางเบาสบายผิวไม่อุดตันแล้วก็ไม่เป็นคราบ ซึ่งเนื้อเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วพอทาบนใบหน้า มันก็จะให้ความรู้สึกเหมือนแตกตัวออกมาเป็นน้ำหน่อยๆอะไรเงี้ยทำให้แบบว่าเกลี่ยง่ายมากๆ แล้วเนื้อเบาสุดๆ ตัวนี้เข้ามาพร้อมนวัตกรรม HYBRID SUN DUAL CARE ที่จะช่วยสะท้อนและดูดซับรังสี UV ได้อย่างดีเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีส่วนช่วยลดการเกิดสิวเพราะว่าเขามีสารสกัด zinc PCA รวมถึงสารสกัดอื่นๆอีกเพียบ ตัวนี้เราชอบเพราะว่าเขาสามารถใช้แบบ Daily Use ได้เลย แถมยังเป็นเนื้อเซรั่มที่ช่วย boost ผิวให้แบบว่าดู bright ขึ้น แล้วก็ยังมีส่วนช่วยฟื้นฟูผิวจาก PM 2.5 ด้วย ที่ชอบกว่าคือนอกจากช่วยคุมมันแล้วเนื้อเขายังบางเบาสบายผิวทำให้แบบว่ามันไม่หนักหน้าเลย นอกจากนี้ยังอ่อนโยนและซึมไวสุดๆ เสร็จแล้วก็จะได้ความผิวฉ่ำประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันต่อ เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็คือ finish look ของเราในวันนี้ จะเห็นเลยว่าหน้าไม่เป็นคราบเป็นขุยเลย ตัวนี้พูดเลยนะว่าเป็นไอเทมที่ตอบโจทย์การดูแลผิวอย่างเร่งด่วน สามารถทากันแดดเสร็จแล้วรอแป๊บเดียวแล้วก็แต่งหน้าออกจากบ้านต่อได้เลยจ้า มาถึงตรงนี้ใครที่อยากได้ก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะ